अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ।อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และนี่เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ปากีสถานนะคะ อยากจะกินข้าวเหนียวนะคะ สั่งมากันได้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ทักแชทมาสอบถามนะคะ1กิโล900 รูปีนะคะ สั่งวันนี้มีของแถมด้วยนะ อย่าลืมมาอุดหนุนนี่เลยนะคะคอลลาเจนวิตซีนะคะ 1 กล่อง 1,600 รูปีมีอยู่ 10 ซองนะคะ ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกและข้อต่อนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ปากีสถานสามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะ ผลิตภัณฑ์อีกตัวนึงนั่นก็คือนี่เลยแครนโดซีแครนเบอรี่นะคะ 1 กล่องมีอยู่ 10 ซองราคา 350 รูปีแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งมันช่วยในเรื่องของ antioxidant นะคะเหมาะมากสำหรับสาวๆที่อายุ 30 up นะคะ และที่สำคัญเลยมันจะช่วยในเรื่องของระบบปัสสาวะนะคะ มันจะไปช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ซึ่งสาวๆที่ชอบฉี่กระปิดกระปอยฉี่ไม่สุดสักทีลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เพราะว่าขวัญก็ทดลองใช้เองแล้ว บอกเลยว่าได้ผล 100%นะคะ อันนี้คือสำหรับตัวขวัญเองนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าดีหรือไม่ดียังไง เอาไปลองใช้กันดูนะคะก็ว่าหลายนะคะเมื่อย และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาฟังกันเลยนะคะ และเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็คือนะคะอย่าอิจฉาใครนะคะ แต่จงทำดีกับคนที่เขาได้ดีกว่าเรา และดีใจกับคนที่ได้ดีกว่าเรานะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือที่ขวัญเห็นหลายๆคนนะคะ คือแบบว่า คนเราอ่ะมันหนีนับสู่ตัวเองไม่ได้ มันหนีทิฐิตัวเองไม่ได้ มันหนีไม่ได้หรอกใจตัวเองเนี่ยหนีให้ตายยังไงมันก็หนีไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะคิดได้ เลือกที่จะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขานะคะจงปกป้องตัวเองเนี่ย ให้มันไกลที่สุดจากความอิจฉานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากตัวเองหรือว่าจากสายตาของคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นที่ขวัญมาพูดหัวข้อนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่า คือ เอาง่ายๆ ความคิดของคนเราดีกว่า มันไม่เหมือนกันนะคะ ความคิดของคนเรามันคิดไปได้หลายแง่หลายมุมหลายทาง ต่างคนก็ต่างมุมมอง ต่างคนก็ต่างความคิดนะคะ อ้าว ก็มันเรื่องของฉัน ฉันอยากจะทำแบบนี้ มันเรื่องของฉัน มันจะทำไมอะไรเงี้ย ใช่นะคะ แต่เราก็ต้องมองในภาพรวมด้วยนะคะว่าคนที่เขาอยู่ข้างเราอะ เขาไม่ได้คิดเหมือนเรานี่ ใช่ไหม เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปกป้องตัวเองให้ห่างไกลจากความอิจฉาตรงนั้นด้วยนะคะ ซึ่งที่ขวัญบอกว่าอย่าอิจฉาใครเนี่ย และจงดีใจกับคนที่เขาได้ดีกว่าเนี่ย ที่ขวัญเอามาพูดนะทุกคนค่ะ ขวัญก็พยายามจะบอกตัวเองนะว่าอย่าไปอิจฉาใครเลยนะคะ และจงดีใจกับเขาเวลาที่เขาได้ของมาได้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ย จงดีใจกับเขาไปเถอะ แล้วก็แสดงความยินดีกับเขาไปเถอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในเรื่องต่างๆ หรือว่าเรื่องใดๆก็ตามแต่นะคะ เราก็แสดงความดีใจกับเขานะคะ ที่เขาได้ดีนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ได้ดีเหมือนเขา ไม่ได้ได้ดีเท่ากับเขา ไม่ได้รวยเท่ากับเขา ไม่ได้มีเงินเยอะเท่ากับเขา แต่เราก็จงแสดงความยินดี แล้วก็ดีใจกับเขาด้วยที่เขาอย่างน้อยๆเขาก็ไม่ได้ ที่เขาได้มาน่ะมันไม่ได้ไปเดือดร้อนใครนะคะเขาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะรวมอยู่ด้วยกันนะคะว่าความที่นะคะไม่อิจฉาเขาแล้วก็ดีใจกับเขาด้วยเนี่ยมันจะทำให้ใจเรานิ่งทำให้ใจเราสงบไม่ฟูมฟายว่าทำไมฉันไม่ได้เหมือนเขาทำไมฉันทำไม่ได้นะคะแล้วแบบพอรู้ว่าเพื่อนได้ดีกว่าแล้วเกิดแบบความอิจฉาว่าทำไมมันไม่เป็นฉันที่แบบได้ดีกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย คนเรามักจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นขวัญถึงมาบอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะเห็นคนอื่นที่ได้ดีกว่าเราเนี่ยหยุดเลยห้ามดูต่อ ดีใจกับเขาไปแล้วหยุดความคิดตัวเองห้ามคิดต่อนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดต่อ ดูต่อมันจะเกิดความอิจฉาทันทีนะคะคือคนเรามันบังคับจิตใจตัวเองไม่ได้เอาจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสายตาสำคัญมากนะคะอย่าไปดูอะไรที่มันทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบฉันทำเหมือนเขาไม่ได้ ทำไมฉันด้อยกว่าเขาทำไมไม่เป็นฉันที่เป็นคนต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นมันจะเกิดความอิจฉาขึ้นมาทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปกป้องตัวเองนะคะให้ไกลเลยจากความอิจฉาของพวกนี้นะคะคือถ้าเกิดว่าแบบอ่ะสมมุติว่าเราแสดงความยินดีกับเขาไปเรียบร้อยแล้ว พอแค่นั้นนะคะอย่าสานต่ออย่าสานต่อถ้าเกิดว่าเราสานต่อปุ๊บเนี่ยความอิจฉามันจะมาเลยชัยฏอนนี่มันจ้องอยู่แล้วจ้องที่จะแบบเสียบอยู่แล้วตรงไหนมีช่องโหว่ช่องว่างมันเข้าไปเสียบทันทีนะคะพี่น้องมุสลิมจะรู้ดีนะคะว่าชัยฏอนคือใครนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชัยฏอนมันก็คือศัตรูตัวร้ายที่สุดสำหรับมนุษย์นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ เรานะคะต้องรู้วิธีที่จะปกป้องตัวเองจากชัยฏอนพวกนี้ไอ้ที่มานั่งพูดอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความอิจฉานะมีแต่คือบางทีมีแล้วคือแบบ <coughs> หยุดนะคะหยุดอยู่ตรงนี้เลยนะเธอหยุดอยู่ตรงนี้ห้ามเดินต่อไปนะเธอต้องทิ้งความอิจฉาไปก่อนเธอค่อยเดินต่อไปนะคะขวัญจะบอกตัวเองแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบอกเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาก่อนที่จะมาพูดเนี่ยคือแบบว่าคิดนานมากหัวข้อนี้เอาดีๆว่าคือเวลาแบบเจอคนอื่นได้ดีกว่าทำไมฉันไม่ได้เป็นเหมือนเขาเลยอะไรเงี้ยเห็นไหมเกิดความอิจฉาเลยทำไมฉันไม่ได้ได้เหมือนเขาเลยฉันอยากได้อันนู้นฉันอยากได้อันนี้อยากได้อันนั้นกลายเป็นว่าเราอะเอาตัวเองออกมาจากความอิจฉาตรงนั้นไม่ได้ เพราะว่าเห็นคนนู้นได้อันนั้นเห็นคนนี้ได้อันนี้เอาอยากได้เหมือนเขาแล้วทำไมเขามีเขาได้เขาโน่นเขานี่เขานั่นเอาคำถามสารพัดตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้คนรอบข้างเราเนี่ยไม่เข้าใจเราไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่ดีที่สุดนะคะให้ห่างไกลจากความอิจฉาห่างไกลจากสิ่งพวกนี้นะคะเอาตัวเองนะคะออกมาจากตรงนั้น ตรงที่ยืนอยู่ตรงนั้นคำว่าอิจฉานั่นน่ะเอาตัวเองออกมาให้ไกลๆนะคะแล้วปกป้องตัวเองอย่าเดินเข้าไปเฉียดมันเด็ดขาดนะคะแค่เข้าไปใกล้ๆเข้าไปเฉียดมันน่ะเอามันก็จะดึงเราเข้าไปทันทีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเรานะคะบอกเลยว่าจิตใจอ่อนแอที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งพอ อ่ะคุณเดินไปเลยนะคะเดินเข้าไปเฉียดมันเลย เดินลองเข้าไปเฉียดมันดูนะคะว่าเราเนี่ยจะไปกับมันหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนาะคือเราไม่รู้หรอกว่า ใครคิดอะไรยังไงโดยเฉพาะคนใกล้ตัวน่ากลัวที่สุดนะคะบอกเลยคนใกล้ตัวนี่แหละนะคะน่ากลัวมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แบบว่าอ่ะอีกเพื่อนสนิทคนใกล้ตัวเนี่ยได้ดี แต่ฉันน่ะมาก่อนยังนั่งอยู่ที่เดิม อ้าว ความอิจฉาเกิดขึ้นแล้วทำไมเขาแบบได้ดีกว่าทำไมเขาได้เลื่อนตำแหน่งทำไมเขาได้เพิ่มเงินเดือนแต่ฉันก็ยังเหมือนเดิมแทนที่จะแบบดีใจกับเขาหยุดความอิจฉาไว้แล้วก็กลับมาพิจารณาตัวเองว่าฉันบกพร่องตรงไหนฉันทำอะไรผิดพลาดตรงไหนไปฉันควรจะแก้ไขปรับปรุงตัวเองยังไง ให้มันได้ดีขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอิจฉาใครนะคะการที่เราจะยกระดับจิตใจของตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเอาง่ายๆว่าคนสมัยนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรมากระทบกระทั่งจิตใจหน่อยนึงอ่ะโดยเฉพาะความอิจฉานี่แหละแล้วเรื่องความอิจฉานี่มันไม่ได้มาจากตัวเองโดยตรงนะคะมันจะมาจากคนรอบข้างที่คนรอบข้างเนี่ยอ่ะเหมือนที่ขวัญพูดประสบความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จคืออ่ะหน้าที่การงานดีเงินเดือนเยอะมีเสื้อผ้าดีๆใส่มีของแบรนด์เนมใช้ อ้าว เราสิคราวนี้ไม่ได้มีเหมือนเขาอ้าวเห็นไหมเกิดความอิจฉาเกิดความอยากได้อยากมี แสดงความดีใจกับเขาไปแต่ก็แสดงไปแบบเฟกๆอ่ะแสดงไปแบบไม่เต็มใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรา จะปกป้องตัวเองให้ห่างไกลจากเรื่องพวกนี้เนี่ยเอาตัวเองเดินออกมานะคะก้าวขาออกมาให้ไวที่สุดนะคะอย่าไปนั่งอย่าไปหมกมุ่นอยู่กับมันให้มากแล้วเราจะเดินหน้าต่อไปในเรื่องของเราไม่ได้มัวแต่ไปคิดเรื่องของคนอื่นไปอิจฉาคนอื่นเรื่องของตัวเองอ้าวตกกระป๋องไปแล้วนะคะลืมไปแล้วว่าจะทำอะไรนะคะจำไว้นะคะอย่าอิจฉาใครถ้าใครได้ดีกว่าก็จงแสดงความดีใจกับเขาไปนะคะแสดงด้วยความบริสุทธิ์ใจนะไม่ใช่ว่าเหมือนที่ขวัญบอกแกล้งพูดไปอย่างนั้นแหละไม่ได้นะคะ จงแสดงความ ดีใจด้วยความจริงใจนะคะเราก็จะได้ผลนั้นนะตามมาเองนะทุกคนค่ะจริงๆแล้วการที่บางทีคนคิดว่าโอ้ทำดีไปก็เท่านั้นน่ะ ทำไมมันไม่ได้เห็นผล ทำดีไปก็เห็นผลช้าไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม นะ คือเอาง่ายๆว่าคนเราทุกวันนี้คิดแบบนี้จริงๆนะใช่ไหม คิดแบบนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้ามันเกิดความคิดแบบนี้ขึ้นมาให้เราดึงตัวเองออกมาให้เร็วๆนะคะออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดนะคะนะอย่าเอาความคิดอย่าเอาหัวใจตัวเองอย่าเอาจิตใจตัวเองเนี่ย ไปกองอยู่ตรงนั้นไปนั่งอยู่ตรงนั้นนานนะคะออกมาให้เร็วที่สุดนะคะนั่นแหละก็คือวิธีปกป้องนะคะตัวเองให้ห่างไกลจากความอิจฉาพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ที่ขวัญมาพูดเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะที่เข้ามารับฟังนะคะถ้าเพื่อนๆฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าถ้าใครไม่กล้าคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะคะก็สามารถทักแชทมาสอบถามพูดคุยกับขวัญได้นะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะย้ำว่าอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะถ้าใคร เขียนมาในคอมเมนต์ว่าจะติดต่อขวัญทางไหนนั่นก็แสดงว่าฟังคลิปวิดีโอไม่จบแล้วไม่รู้ว่าจะไปติดต่อขวัญที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปอยู่ไอ้คลิป <laughs> ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะ ลิงก์ Facebook นะ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แอดเพื่อนมาได้แล้วก็บอกว่ามาจากช่อง YouTube นะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ถ้าขวัญมีคลิปดีๆ หรือว่าสาระดีๆอะไร เดี๋ยวขวัญจะมาเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ